มีสูงหงเฮืองสองแก่งดัง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักคุ้มครองรักษาวัดสอนประสิทธิ์ จะรำ
น้องของเราด้านหลังก่อนนะครับ ขยับไปด้านหลังด้วย นะครับ
ไว้ยั่งพระเกศเจ็ดล่าปีลวงได้ถวาย
เออ มงเนี่ย
อาจลั่น
ในอำเภอมันนะ
เชิญคุณอา
เลสาขยา สุปาทาตังสุโหเออปัตลาจิตาปัตลังเกสี
ขึ้น จุด
ปะทา มโนกรรม
นะครับขึ้นบนศาลาการเรียน
ขอเจริญพรคุณพ่อ ขอเจริญ
อะระหะโต สัมมา
ความเป็นมาของการสร้างศาลาการเปรียญนี้เริ่มต้นเดิมที อาตมาทำงานอยู่ที่มหาจุฬาของมหาลัยสงฆ์ศรีสะเกษ แล้วก็มีความคิดว่า น่าจะมีที่ปฏิบัติธรรมรวมของพระนิสิตก็เลยสร้างใหญ่หน่อยเมื่อปีประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก ประมาณนี้แล้วก็ พอ แพลนว่าจะสร้างศาลายังศาลาหลังใหญ่เพื่อที่จะให้มี จำนวนนิสิตสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ก็ ก็ประมาณนั้นแล้วก็มาสวดมนต์รวมกันตอนเย็นตอนเช้าทำวัดเย็นตอนเช้าทำวัดเช้าพร้อมกันตอนเย็นทำวัดเย็นพร้อมกัน หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติตามป่าจึงทำหลังใหญ่หน่อยก็กะว่าจะให้บรรจุ พระได้ สามร้อยถึงห้าร้อยรูปเวลาสวดมนต์ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็งบประมาณในการสร้างนี้อาตมาเดาว่า คงแตะสิบล้าน น่าจะแตะสิบล้านเพราะว่าสร้างมาเรื่อยๆปีนี้น่าจะเป็นปีที่สิบห้าน่าจะเป็นปีที่สิบห้าแล้ว มีปัจจัยก็ โยมบริจาคห้าดอลสิบดอลก็รวบรวมไว้เก็บไว้ก็เอามามอบให้ทางวัด แล้วก็ที่ปัจจัยที่ได้มากที่ได้มากที่สุดสำหรับการสร้างศาลานี้ก็คือชาวบ้าน ชาวบ้านแล้วก็ท่านเจ้าวาดองค์เดิมที่ท่านลา ลาศีลไปท่านก็สร้างไว้เกือบสำเร็จแล้วอาตมาก็ อาจจะว่าจะพูดว่ามาชุบมือเปิบเกือบได้มั้งเพราะว่าเขาทำเกือบเสร็จแล้วก็มาเติมให้เสร็จเฉยๆแล้วก็ ออกมาสวยงามญาติโยมก็ได้ใช้ประโยชน์กันเต็มที่บางคนเขา มีความคิดว่าเขาสร้างมาสร้างมาเขาจะได้ทันเห็นไหมเนาะในชีวิตเขา เราก็มาเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำทำไมถึงไม่ทำให้เขาได้ทันได้ดูเลยมาเร่งทำให้เสร็จภายในสาม สามเดือนเสร็จเรียบร้อย